Crosstab นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัว pp report ผมจะ copy ตัวนี้นะครับ pp report แล้วก็ ppdb pipeline อ่ะ คลิกขวา copy นะครับ คลิกขวา paste นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ pp report สอง pp report สาม ตัวนี้ ตรง data source นะครับ ตัวนี้เรายังไม่มองนะครับ ผมลบออกแล้วกด enter ก่อนนะครับ ทำการ copy ตัว unique คิว ดี แล้วก็ data source นะครับ คลิกขวา copy ก็เลือกที่ฟอร์มคลิกขวา edit paste นะครับ อ่า ตัวนี้ผมเอาไปคู่กันดีกว่านะครับ ใกล้ๆกันจะได้มองง่าย อ่า ตัวนี้ผมเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ เป็น uniq crosstab นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ds crosstab นะครับ อ่า ออกมาตัวนี้ crosstab ในโค้ด เอส คิว แอล ของตรง crosstab นะครับ ผมเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะครับ อ่า ผมขอ copy แล้วกันนะครับ อ่า ผม copy คลิกขวา copy นะครับ อ่า ตัวนี้เดี๋ยวผม pause เนี่ยเดี๋ยวผมจะค้างไปให้ดูตรง source code ตรงนี้นะครับ อธิบายนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ผมจะ select amount paid นะครับ amount paid state class no จาก table order นะครับ แล้วก็ทำการมันตัว sale date ตัวนี้นะครับ sale date ตัวนี้มาจากไหนนะครับ sale date ตัวนี้นะครับ มันมาจากตรงนี้นะครับ field sale date โค้ดตัวนี้ทำงานยังไงนะครับ ตัว source code เอส คิว แอล ตัวนี้ ก็คือจะนับจำนวนเดือนทั้งหมดที่มีข้อมูลในตัว sale date นะครับ ถ้าสมมติ sale date มีข้อมูลเดือนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวมันตัวนี้มันก็จะเอาข้อมูลตัวที่หนึ่ง สอง เดือนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาแสดงนะครับ ผม as ให้มันเป็นชื่อ field ว่า sale month นะครับ from จาก table customer กับ table order นะครับ แล้วก็ where จาก Field customer N O ของ table order แล้วก็ customer N O ของ table customer นะครับ and state เท่ากับ high นะครับ ตัวนี้ตัว crosstab นะครับ จะแสดงอยู่ที่ฟังก์ชันตัว เอ เอส คิว แอล ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็จะแสดงข้อมูลแบบไหนนะครับ อ่าผมลองกด Data Editor นะครับ อ่า ตัวนี้ของผมก็จะแสดงประมาณนี้ อ่า เนี่ยนะครับ ก็คือตัวเนี่ยครับ sale month ขายในเดือนที่เจ็ดนะครับ ความหมายของมัน ตัวนี้ ข้อมูลนี้ขายในเดือนที่ สิบสอง อ่า จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้ผมกดโอเค แล้วผมเอา พี พี ดี บี Pipeline นะครับ อย่าลืมผูก Data Source ให้ พี พี ดี บี Pipeline ด้วยนะครับ มองไปที่ Data Source ตอนนี้นะครับ มองไปที่นี่ ดี เอส Cross Tab นะครับ ทีนี้ทำการเปิด พี พี Report นะครับ ผมดับเบิลคลิก พี พี Report อ่า ตัวนี้มันยังเป็นตัวเดิมอยู่เพราะว่าเราทำการ Copy มาใช่ไหมครับ เราไปที่ไฟล์แล้วก็เลือก New Report นะครับ เราจะสร้าง Report อันใหม่นะครับ อ่า พอเรา New มาก็จะได้หน้าเปล่าๆอย่างนี้ ทีนี้แถบนี้เหมือนเดิมครับ มันจะมีตัวเนี้ยครับ crosstab นะครับ อยู่ข้างๆตัว sub report ที่เราทำเมื่อกี้เลยนะครับ ผมคลิกที่ crosstab แล้วเอามาวางตรง detail เหมือนเดิมนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมเอา label มาวางนิดนึง ผมให้ header มันว่า crosstab นี้นะครับ ตรงนี้พอเราได้ crosstab มาแล้ว ทีนี้เราไปดูใน preview มันจะเป็นหน้าเปล่าๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการผูกข้อมูลให้มัน เรากลับไปที่ตรงดีไซน์นะครับ ตรง crosstab ตรงนี้ คลิกขวา แล้วเลือก configure นะครับ เลือก configure นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ มันจะปรากฏหน้าต่าง configure crosstab ขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ field ที่เราทำการ select ข้อมูลมาเมื่อสักครู่ที่เรากด data editor ดูในตัว UniQuery นะครับ ก็จะมี field amount paid state customer no sale month นะครับ ตัวนี้จริงๆไม่ได้ใช้นะครับ แต่ผม select มาเป็นตัวอย่างเฉยๆ อ่ะ ทีนี้ ตัวนี้นะครับ ผมจะให้ตัว state เนี่ย อยู่ในลักษณะยาวแบบนี้ก็คือ new row แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ตัว amount paid เป็นคอลัมน์อย่างนี้ก็คืออยู่แนวนี้นะครับ เป็นแกน x อ๋อขอโทษทีครับ เป็น sales sales month นะครับ sales month อยู่ในแกนนี้นะครับ อยู่ในแกนนี้ แล้วก็ amount paid นะครับ ผมจะให้มันเป็น value เนี่ยครับ ผมให้มันเป็น value ก็คือข้อมูลยอดขายภายในเดือนนั้นๆนะครับอ่าวิธีการทำงานตัวอย่างของมันนะครับ ให้คลิกที่ตรงนี้นะครับ ตรง field ตรงนี้ อ่า ผมเลือก sales month ก่อนนะครับ คลิกแล้วก็ลากไปวาง อ่า ตรงคอลัมน์ปุ๊บ จะได้แบบนี้ อ่า มันก็จะเพิ่มตัวนี้เข้ามานะครับ ทีนี้ตรง state ผมลากไปตัว new row นะครับ อ่า ก็จะได้เพิ่มมาอย่างนี้ ทีนี้ไอ้ตรง amount paid ตัวเนี้ย ผมลากไปที่ new value ครับ อ่า สังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับ พอตัวนี้ลากไปที่ตรง new value ปุ๊บ มันจะไม่ได้หายไปจากตรง field ตัวนี้เหมือนตัว state หรือเหมือนตัว sales month นะครับ เพราะว่า new value ข้อมูลเนี่ยมันมีได้หลายข้อมูลนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะดูให้ดูตัวอย่างครับ อ่า ตัวนี้พอเราลากมาเมื่อกี้ปุ๊บ มันเป็น sum เห็นไหมครับ sum of amount paid เป็นอย่างนี้ พอเราคลิกตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ จะมีเยอะแยะเลย มีเขา sum minimum maximum average ครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็น sum เขาแล้วก็ average แล้วกันนะครับ ตรงนี้ตัวแรกเป็น sum แล้วนะครับ ทีนี้ผมลาก amount paid มาอีกรอบหนึ่งวางใน new value ตรงนี้ผมให้เป็น average นะครับ แล้วก็ลากมาวางอีกอันหนึ่ง new value ผมให้เป็นเขานะครับ ตรงนี้นะครับ display format มาดูตรงนี้นะครับ เนื่องจากตรงนี้มันเป็นยอดเงินนะครับ ผมจะให้มันมีจุลภาคไอ้ตรงหลักพันตรงนี้ด้วย ผมกดตรงนี้นะครับ display format ตรงนี้นะครับ จะมี display format อ่า ผมเอาเป็นตัวที่สองนะครับ ให้มันมีจุดทศนิยมสองตำแหน่งด้วย กดโอเค อ่า มันก็จะเปลี่ยนเห็นไหมครับ อ่า เปลี่ยนแบบนี้นะครับ อ่า ผมลองกดโอเคนะครับ แล้วลองไป preview ดู อ่า นะครับ ก็จะแสดงข้อมูลตัวนี้ อ่า ตัวนี้หนึ่งนะครับ เนื่องจากตัวนี้เนี่ย ไอตรงข้อมูล sales month นะครับ ข้อมูล sales month มันมีจำนวนเดือนมันมี สิบสอง ใช่ไหมครับ มันล้นหน้าตัวนี้ทำให้มันแสดงข้อมูลไม่สุดนะครับ ผมเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ผมเปลี่ยน report ตรงนี้ให้เป็น landscape นะครับ จากตอนแรกเป็น portrait เป็นแนวตั้งนะครับ ผมเปลี่ยนให้มันเป็น landscape จะได้เห็น report ทั้งหมดนะครับ ภายในหน้านั้น อ่า เนี่ยครับ ก็จะแสดงถึงเดือน สิบสอง ตัวนี้ที่มันไม่ขึ้น สาม เพราะว่าเดือน สาม มันไม่มีข้อมูลนะครับ ที่จะแสดง อ่า ตัวนี้อยู่ที่ฟังก์ชัน เอส คิว แอล ของเราเลยนะครับ ว่าเราจะใช้ฟังก์ชันยังไง อ่า นี้ผมก็เอา วันที่มาวางเดิมนะครับ อ่าแล้วก็เอาเป็น page อ่าให้ no แล้วกันครับ preview รอบอ่าก็จะได้อย่างนี้ออกมานะครับ อ่าทีนี้ ตรง พี พี Report Builder นะครับ อย่าลืมนะครับ เราต้อง save as อ่า save ตัว .rtm นะครับ ก็คือไฟล์ report เก็บไว้ใช้ด้วยนะครับ ตัวนี้ผมให้ชื่อว่า report crosstab นะครับ แล้วผมกด save อ่า เสร็จแล้วนะครับ กดปิด พี พี report สอง ไป ทีนี้ ผมเอา button ออกมาวางอีกหนึ่งอันนะครับ เพื่อจะให้มันสั่งพิมพ์ ตัว cross tab เมื่อกี้ตัวนี้ ผม ให้ชื่อมันว่า cross tab นะครับ ตรง caption ผมให้มันชื่อว่า cross tab อย่างนี้นะครับ ตรง cross tab ผม ดับเบิลคลิกเข้าไปก็คือจะไปที่ event on click นะครับ on click ของ button นั้น ผมทำการ copy ตัว event ของ button print click ออกมาวาง แล้วเปลี่ยนตรงนี้ใหม่นะครับ เนี่ยครับ เปลี่ยนตรงนี้ ตรงนี้ใหม่นะครับ อ่าผม copy ตัว var ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวแปรชื่อของ template report นะครับ ตัวนี้ เนื่องจากเราเปลี่ยนตัว unique query นะครับ เราก็ทำการ copy query ตัวนี้ ให้มัน close แล้วมันก็ open นะครับ อ่า ตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่เราต้องเปลี่ยน อาร์ ที เอ็ม ตัวนี้ก็คือ template ของตัว report อ่า กันพลาดนะครับ copy ดีกว่านะครับ อ่า ผมกดที่กดที่ตัว อาร์ ที เอ็ม crosstab กด เอฟ สอง นะครับ การ copy ชื่อ แล้วก็วาง ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงชื่อ text file name นะครับ ก็คือชื่อตัวไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เราจะส่งออกไป ผมเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ผมให้มันชื่อว่า report crosstab pdf เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เราเปลี่ยนตัว พี พี report ตัวนี้แล้วนะครับ มันเป็น พี พี report สอง นะครับ copy ชื่อ อ่าเอามาวางในตัว พี พี report สอง นะครับ อ่าผมลองรันดูนะครับ อ่า อย่าลืมปิดของเดิมนะครับ อ่าผมทดสอบลองกด crosstab อ่ามันก็ปริ้นแล้วครับเมื่อกี้ ฟึบฟึบอ่าเราไปดูในตัวนี้นะครับ folder release อ่าเนี่ยครับมันก็จะได้เป็น พี ดี เอฟ report crosstab ออกมา ดับเบิลคลิกดูนะครับลองเปิดดู อ่าก็จะได้ report ออกมาแบบนี้นะครับ อ่าตัว crosstab นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ฟังก์ชันการเขียน เอส คิว แอล ของเราด้วยนะครับว่าจะแสดงข้อมูลแบบไหนนะครับการทำ crosstab หัวข้อต่อไปนะครับเป็นการส่งออกแบบ พี ดี เอฟ Excel พี เอ็น จี และอื่นในการส่งออกชนิดอื่นๆนะครับ ตรงนี้ครับ <coughs> จะมีวิธีหลักๆอยู่สองวิธีนะครับวิธีแรกก็คือให้เราทำการเปลี่ยน device type ตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็นตัว crosstab เมื่อสักครู่เลยนะครับ อ่า crosstab ตัวนี้ จากเดิม device type ตัวนี้เป็น พี ดี เอฟ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนนะครับ เป็น พี เอ็น จี นะครับ รูปภาพ อ่าตัวนี้คือวิธีแรกนะครับ พี เอ็น จี ตัวนี้เปลี่ยนเป็นรูปภาพแล้วก็เปลี่ยน text file ด้วยนะครับ text file เนี่ยอย่าลืมเปลี่ยนนามสกุลไฟล์นะครับตรงนี้ ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนเป็น พี เอ็น จี อ่าผมลองรันดูอีกรอบนะครับ ผมลองพิมพ์ดูซิว่าจะเป็นยังไง crosstab print ปุ๊บอ่าเห็นไหมครับมันจะส่งออกเป็น พี เอ็น จี อ่าเป็น พี เอ็น จี นะครับ เราเข้าไปดูตรงโฟลเดอร์ อ่าเห็นไหมครับจะเป็น พี เอ็น จี ใน พี เอ็น จี นะครับหากเราทำการสั่งปริ้นมากกว่าหนึ่งหน้านะครับหนึ่งเพจเนี่ยมันจะตัดเป็นรูปถัดไปทันทีนะครับ อ่าเนี่ยนะครับมันจะตัดเป็นรูปถัดไปก็คือนะครับหน้าแรก อ่าหน้าแรกเนี่ยนะครับหน้าแรก หน้าสองก็จะเป็นอีกรูปหนึ่ง อ่านี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองส่งออกอีกตัวหนึ่งเป็น ตัว Excel นะครับตัวนี้นะครับตรง Excel จะมี ตัวนี้นะครับ device type ตัวนี้ เห็นไหมครับมันจะมี ทั้ง เอ็ก แอล เอส แล้วก็ เอ็ก แอล เอส เอ็กซ์ มีทั้งแบบ Data แล้วก็แบบ Report นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวในตัวอย่างผมจะลองสั่ง print เป็นตัว เอ็ก แอล เอส เอ็กซ์ Report นะครับ อ่าตัวนี้ระวังตัวใหญ่ตัวเล็กนิดนึงนะครับมันมีผลนะครับ X L S X ตัวเล็กนะครับ แล้วก็นามสกุลตัวนี้ X L S X นะครับ อ่า อันนี้ผมลองรันดูนะครับ อ่า ตัวนี้ยังมีโปรเจกต์เดิมเปิดอยู่นะครับ อย่าลืมปิดนะครับ อ่า ผมลองกด crosstab รันดู อ่า ก็จะเป็นเนี่ยครับ folder X L S X ไปดูตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวเนี่ยครับ ไฟล์ Excel ออกมาละ อ่ะเนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาวิธีที่สองนะครับ เราจะทำการโชว์ dialog แล้วค่อยไปเลือกในนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ แบบนี้ครับ source code ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ที่ผมทำเป็น false ไว้เนี่ย ให้เปลี่ยนเป็น true นะครับ ทั้งสองก็คือ allow print to file เราจะ print เป็นไฟล์ออกมา แล้วก็ให้มันโชว์ print dialog ด้วยนะครับ อ่า มันโชว์ print dialog ด้วย ตัวนี้ไม่ได้ใช้ปิดไปได้เลยนะครับ หรือว่าไม่ปิดก็ได้นะครับ ไม่มีผลนะครับ อ่า ผมลองปิดโปรเจกต์แล้วก็เปิดใหม่อีกรอบนะครับ ผมลองกด crosstab เห็นไหมครับ มันจะแสดง dialog printer ขึ้นมา dialog printer ตัวที่เราสนใจตัวนี้ครับ print to file ตัวนี้ก็คือ property pp report print to file เมื่อสักครู่ที่เราทำให้เป็น true นะครับ ตรง type ตัวนี้เห็นไหมครับ อยู่ที่เราจะ export นะครับ ว่าจะ export เป็นอะไร อ่า เดี๋ยวผมลอง export เป็นตัว Word ละกันนะครับ Word doc file ตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้าเราเลือกแบบนี้มันจะเปลี่ยนตัวนามสกุลให้อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ตรง Open File ก็คือถ้าสมมติมัน export เสร็จแล้วปุ๊บ ให้มัน Open File ไหมนะครับ ตอนแรกมันมี default เป็น false นะครับ ไม่เปิด ผมเลือกเป็น true ดูแล้วก็กดโอเคนะครับ อ่า เนี่ยครับ พอมัน export เสร็จมันก็จะเปิดไฟล์ให้เราเลย อัตโนมัติ อ่าเนี่ยครับ ก็จะแสดงค่าแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ในการส่งออกเป็นไฟล์ต่างๆ อย่าลืมนะครับ ที่สำคัญมี สอง ตัวนี้นะครับ allow print to file แล้วก็ show print dialog นะครับ ต้องเป็น true นะครับ อ่าหัวข้อต่อมานะครับ เป็นการสั่งพิมพ์ออกเครื่องพิมพ์นะครับ การสั่งพิมพ์ออกเครื่องพิมพ์นะครับ มันจะคล้ายๆแบบหัวข้อเมื่อสักครู่นะครับ แต่มันจะกลับกันตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนกลับเป็น false ก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ device type ถ้าเราจะทำการ print เป็นเครื่อง printer ไปดู device type ตรงนี้นิดนึงครับ property device type นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ พอเรากดดูมันจะมีข้อมูลตัวนี้ชื่อว่า printer นะครับ ให้เรากำหนด device type ตรงนี้เป็น printer ครับ ผมกลับไปที่หน้าโค้ด device type ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็น printer นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่มีผลนะครับ ตัวนี้ text file ถ้าเราเลือก device type เป็น printer แล้วเนี่ย ตัวนี้จะไม่มีผลนะครับ ไม่ได้ใช้ เพราะว่าเราจะ print ไปยังเครื่อง print เลยทันทีนะครับผมลองรันดูนะครับ อ่าผมกดปุ่ม ตอนนี้เหมือนที่ผมบอกไปก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ ที่มันขึ้น dialog ให้ save print output as พี ดี เอฟ เนี่ย เนื่องจากว่าตัวคอมพิวเตอร์ของผมยังไม่ได้เชื่อมต่อตัว printer นะครับ default printer เนี่ย มันก็เลยเป็น Microsoft Printer to พี ดี เอฟ มันก็เลยส่งออกเป็น พี ดี เอฟ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าคอมพิวเตอร์ของท่านเชื่อมต่อ printer อยู่แล้วเนี่ย แล้ว printer มันออนไลน์อยู่แล้ว พอท่านกด print ปุ๊บ มันก็จะทำการ print เอกสาร report ของท่านเลยนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับการสั่งออกเครื่องพิมพ์นะครับ การพิมพ์ออกเครื่องพิมพ์ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายเป็นการสั่ง preview ก่อน print นะครับ การ preview ก่อน print ทำงานลักษณะคล้ายๆกันกับตัวสั่งพิมพ์ออกเครื่องพิมพ์เมื่อสักครู่เลยครับ แต่ว่าตรง device type ตรงนี้ เปลี่ยนจาก printer เป็น screen ครับ อ่าสกรีนแบบนี้ แค่นี้ครับ ลองปริ้นดูนะครับ ลองกดปุ่มดู พอกดปุ่มปุ๊บ อ่า มันก็จะแสดง dialog แบบนี้ หน้าตาคล้ายๆกันกับตรง preview ของ พี พี Report ที่เราเข้าไปปรับแต่งตัว Report นะครับ อ่า เนี่ยครับ มันจะแสดง preview ให้เราดูก่อนที่เราจะ print ก็แค่เปลี่ยนตรง device type เป็น screen นะครับ พอเราจะปริ้นปุ๊บเราก็มากดที่ตรงนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ อ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้ ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนที่ส่งปริ้นตัวเนี่ยครับ หัวข้อสั่งพิมพ์ออกเครื่องพิมพ์เมื่อกี้ เพราะว่าเราไปปิด property ตัวนี้ครับ show print dialog เนี่ยเป็น false ผมลองเปิดเป็น true แล้วรันให้ดูใหม่อีกรอบนะครับ มันก็จะโชว์ dialog ขึ้นมาก่อนจะปริ้นนะครับ เลือกตัวเครื่องปริ้นอะไรต่างๆนะครับ อ่า พอกดปริ้นปุ๊บ อ่า มันก็จะโชว์ dialog หน้านี้ขึ้นมา เลือกเป็น Epson เลือกเป็นเครื่องปริ้นต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ สามารถใช้คู่ได้เหมือนกันนะครับ กับตัว Allow Print to File ผมให้ทาง Allow Print to File เป็น true แล้วก็ Show Print Dialog เป็น true ด้วยนะครับ ผมลองรันมาอีกรอบนึงนะครับ อ่า พอกดปุ่มปุ๊บ แล้วกดปุ่ม print อ่า เห็นไหมครับ จะมีหน้าตาลักษณะคล้ายกันเลยเมื่อสักครู่ พอเรากด print to file ปุ๊บ มันก็จะมีให้เลือกเหมือนกันเลยนะครับ อ่า ก็เลือกเก็บไฟล์ได้ปกติเลยนะครับ อ่า หัวข้อก็ครบถ้วนทุกหัวข้อนะครับ ห้า หัวข้อเป็นการใช้งาน Sub Report การใช้งาน Cross Tab การส่งออกเป็นไฟล์ต่างๆนะครับ พี ดี เอฟ Excel พี เอ็น จี Word การสั่งพิมพ์ออกเครื่องพิมพ์ และการสั่ง Preview ก่อน Print นะครับ ก็วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ